สวัสดีครับ FC ไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ มาคุยกันต่อเกี่ยวกับน้องไรอัลนะครับ วันนี้ก็ทางยุ้งข้าวนะครับ ปล่อยเพลงแม่จ๋าแม่จ๋าออกมาแล้วนะครับ เต็มแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนั้นเราก็ได้ดูกันมั่งแล้วนะครับได้ชมได้ดูกันมั่งแล้ว วันนี้ทางยุ้งข้าวก็ปล่อยมาเต็มเลยนะครับ เต็มเพลงนะครับ ก็ ระบบไฟแสงสีเสียงเราก็เห็นไปแล้วนะครับMV ของเขานะครับ แล้วก็วันที่ช่วงนี้ก็พักนะครับ วันสองวันนี้ก็พัก เดี๋ยววันที่ 25 ก็ที่อยุธยานะครับ ห้างอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ ห้างอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ ชาวอยุธยาก็รออีกวันสองวันนะครับวันที่ 25 ที่อยุธยา 26 ก็สวนแตง นะครับ 26 ก็สวนแตง สุพรรณบุรี ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่สวนแตงนะครับวันที่ 26 แม่แม่แถวสุพรรณ แถวอยุธยาก็ไปเป็นกำลังใจกันนะครับ เป็นกำลังใจกันอยู่แล้วล้นหลามอยู่แล้วนะครับ ตอนที่ผมไปเดอะ คอนเสิร์ตเดอะไลอันนี่ก็เจอแม่แม่สุพรรณเยอะหลายท่านเลยนะครับหลายท่านเลย นะครับ ก็ประทับใจ เขาก็ติดตามมาตลอด 3 ปีนะครับ3 ปี ก็ ตอนดูคอนเสิร์ตเราก็ดูก็ยังสนุกสนานนะครับ สนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็มาช่วง ท้ายๆสิจะจบสิน้องไลอันมาทำให้น้ำตา ไหลกันหลายๆท่านเลยนะครับ น้ำตาซึมกันหลายๆคนเลยนะครับ เราประทับใจพ่อพ่อแม่แม่ประทับใจในตัวน้องไลอันนะครับ แล้วน้องไลอันก็ประทับใจพ่อพ่อแม่แม่หลายหลายท่านเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่น้องไลอันประทับใจติดตามน้องไลอันมาตลอดอะไรตลอด น้องเขาประทับใจน้ำตาซึมเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับ ที่เราเห็นนะครับ บางท่านก็นั่งรถเข็นมั่งอะไรมั่งให้ลูกให้หลานพามานะครับ บางคนก็ให้เพื่อนให้อะไรพามาขับรถมาให้มั่งอะไรมั่งนะครับ มันเป็นความประทับใจของน้องไลอันแล้วพ่อพ่อแม่แม่ที่นั่งรถเข็นมามั่ง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีอะไรดีก็มาชมคอนเสิร์ตของน้องเขา ที่เขาเล่าให้ฟังอะไรให้ฟัง บางครั้ง มันเป็นอะไร แบบว่า ช่วงพ่อแม่แม่บางท่านที่นั่งรถเข็นมั่งติดเตียงมั่งอะไรมั่ง พอลามาดูน้องไรอัลตอนที่เข้าประกวด ก็ได้ฟังเสียงของน้อง ก็ประทับใจ ก็ติดตามมาเรื่อยๆเลย นะครับ ทำให้จิตใจแจ่มใสหลายหลายท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะครับลูกๆหลานๆก็ ดีใจนะครับดีใจผมนั่งคุยกับแม่ๆหลายท่าน นะครับเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้แหละนะครับว่า เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยสบาย นะครับก็แบบที่น้องไรอัลเขาเล่าเขาพูดนะประทับใจน้ำตาซึมกัน ร่วมทุกท่านแหละฟังแล้วก็ดูแล้วแต่เราไม่ไปเห็นเท่าหน้าแต่ละท่านแต่รู้ ว่าทุกคนน่ะ น้ำตาซึมเพราะว่าน้องก็ประทับใจแม่ๆนะครับแม่ๆก็ประทับใจน้อง นะครับน้องเขาเป็นกำลังใจให้แม่แม่ แม่แม่ก็เป็นกำลังใจให้น้อง นะครับถึงไม่สบายหรืออะไรนะครับ ก็เวลาดูน้องเขาก็มีกำลังใจไปติดตามเรื่อยๆบางงานก็ไป นะครับไปดูน้องหน้าเวทีมั่งอะไรมั่งอย่างแม่อ้อยนี่ก็โอ้โหติดตามน้องมา3 ปีอายุ70ฝ่าแล้วนะครับ74แล้ว นะครับถึงจะไม่สบายหรืออะไรก็ ให้แม่แม่เขาอีกคนอีกท่านหนึ่ง ขับรถให้อะไรให้ไปไหนมาไหนด้วยกัน นะครับไปดูน้องติดตามน้องตลอดแม่อ้อยก็ นะครับแม่อ้อยก็ไม่เคย สบายก็ติดตามน้องตลอดเพราะ น้องเขาเป็นกำลังใจให้นะครับหลายๆท่านเลย นะครับ น้องเขาเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่แม่ก็ ถึงได้รักและเอ็นดูน้องนะครับน้องเขาประพฤติตัวดีอะไรดีมาตลอดตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ผมคุยที่นั่งรถเข็น นะครับผมก็ไปคุยมั่งอะไรมั่งเขาลูกหลานเขาก็ ช่วยเล่าช่วย บอกให้ผมฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแม่ไม่ค่อยสบายอายุมากแล้ว นะครับ นอนอยู่โรงพยาบาลมั่งอะไรมั่ง หมอเขาก็บอกว่าพยายามให้ผ่อนคลายมั่งอะไรมั่งนะดูนู่นดูนี่ กดไปกดมาไปเจอน้องไลอันเข้านะครับก็ติดตามน้องไลอันมาตลอดนะครับ3 ปีไป น้องไรอันไปแสดงที่ไหนอะไรเขาก็ติดตามนะครับเขาก็ติดตามหลายหลายท่านติดตามตลอดนะครับ เราก็ดีใจเราก็ดีใจ นะครับ เดี๋ยว ก็จะมีคอนเสิร์ตของ สามตัวบนพวกแม่ๆนะครับโอ้โหน้องไรอันไปด้วยเนี่ยจะไหวเปล่าไม่รู้สินะครับจะไหวเปล่าไม่รู้นะครับแม่ๆแต่ละท่านนี่โอ้ เตรียมถล่มน้องไรอันของเราเตรียมถล่มลูกไรอันเราได้ดูเลยนะครับไม่ว่าจะแม่ฮายอาภาพรแม่ตั๊กสิริพร หรือว่าคุณสุนารี คุณแม่สุนารี นะครับเตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมถล่มเลยลูกชายเรานะครับก็บอกแล้วไรอันบอกแล้วทั้งสามท่านนี้ก็ทำคลอดมากับมือนะครับทำคลอดมากับมือ ก็น้องไรอันประกวดร้องเพลงนี่แม่ๆนี่เขาก็ เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นคนที่ให้คะแนนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ประคบประหงมกันมาอย่างดีเลยนะครับกับน้องไรอันนี่สนิทสนมนะครับ ไม่ใช่แม่ก็เหมือนแม่นะรักเหมือนลูกกันทุกคนนะครับไม่ว่าคุณสุนารี นะครับ คุณฮายอาภาพรแม่ตั๊กสิริพรนะครับแต่ละท่านละท่านนี่ก็เห็นไรอันเป็นลูกเป็นหลานนะครับ เหมือนลูกเหมือนหลาน นะครับเดี๋ยวก็คอนเสิร์ต สามตัวบนแม่แม่นี่เตรียมแล้วเตรียมถล่มแล้ว นะครับวันนี้ก็ นิดหน่อยอย่าลืมนะครับชาวอยุธยานะครับชาวอยุธยา นะครับแม่แม่อยุธยาก็วันที่25นะครับวันที่25ส่วนสุพรรณบุรีสวนแตงนะครับสุพรรณบุรีสวนแตงก็วันที่26นะครับวันที่26วันนี้ก็คุยกันนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับสวัสดีครับ